ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอิร์น LOVE LOVE จะมาเล่นเกม เราจะมาทำฟาร์มกัน เอิร์น LOVE LOVE ก็เล่นไปเยอะแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เลเวล 12 แล้ว อะไรวะ ไป อะไร ลองสิ <laughs> เรายังเล่นไม่ค่อยเป็นนะคะ กดอะไรมั่วมันก็จะเริ่มใหม่อ่ะ เป็นอะไรที่น่ารำคาญ <coughs> นี่คือแกะนะคะ นี่แกะ มันจะหนาวนะคะ เวลามันไม่มีขน แล้วพอไก่นะคะ พอมันไม่มีอาหาร เราก็หลับนะคะ เคลียร์พื้นที่ โอเค เอา หมด หมดกัน โอเค อันนี้ก็คลิปสั้นนะคะ ไม่ได้ยาวหรอก นี่ อันนี้เราก็จะเป็นฟาร์มไก่นะคะ <coughs> ฟาร์มไก่นะคะ เวลามันกินมันก็เบ่งไข่ออกมาด้วย แครอทก็มี ไอ้ยะ ได้เดี๋ยวของวัว งั้นเราก็เอาของวัวรัวรัว ถ้าเราปลูกข้าวนะคะ อย่างมันจะดีอย่างหนึ่งคือไม่เสียตังค์และ ปลูกเร็ว มันจะขึ้นเร็วมากเลย เร็วกว่าพวกแครอทนะคะ แล้วก็ต้นอ้อยด้วย นี่คือต้น เราเอาไปทำน้ำตาลนะคะ นี่ก็ขนมปัง ใช้ ข้าวสองอันนะคะ แล้วก็ เนี่ยก็เป็นคุกกี้ใช้ข้าวสองอันแล้วก็ไข่สองฟองนะคะ <coughs> ตอนนี้เรามีแบงค์อยู่หนึ่งแบงค์หนึ่งใบ นี่เห็นไหมมันจะปลุกมันจะแบบพร้อมกันอะ เรากดผิดไงเราจะช้าๆนี่ก็ข้าวโพดข้าวโพดก็จะง่ายนะ แครอทก็ไม่ค่อยอันนี้ก็อ้อยอันนี้ต้นอะไรไม่รู้เลยไม่รู้ด้วย อ่าฮะ แครอท <coughs> เราเป็นไข้นะคะ เราจะสร้างบ้าน เชื่อ โอเค ขายเลยแล้วกัน นี่ก็คือทั้งหมดฟาร์มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ขายของนะคะ อะไรก็ได้ นี่สมมติเราจะขายแล้วก็ เนี่ยสมมติเอาใหม่ มันจะมีหนึ่งใช่ไหมคะ ถ้าเรากดที่หนึ่ง มันก็จะลดแค่หนึ่ง เราก็เหมือนกับเราขายแค่หนึ่งต้นค่ะแต่ถ้าเรากดบวกอันนี้เมื่อกี้มันมี10นะแล้วเรากดบวกอีกจนไปถึง เดี๋ยว กด10ดีกว่า ถ้าสมมติมันมี10ใช่ไหม นี่ ต้นละ1 บาทนะคะ ก็ได้กำไรนะ มันจะดีนะ นี่ก็ที่ทำอาหารนะคะ อันนี้ก็ทำแต่อาหารวัว อันนี้แกะ เวลาแกะมันกินมันน่ารัก นี่ไอ้นี่มันก็จะพากันขออยู่นั่นแหละ มันจะส่องก่อนนะคะแล้วทีนี้มันก็จะอยู่เฉย สัก1 วินาทีแล้วมันก็ นี่ต้นข้าวโตเร็วมากเลย นี่ดู ไม่เสียตังค์นะคะ ฟรีค่ะ อันนี้เสียตังค์ 1 บาทคือข้าวโพด แครอทเสีย 2 อ้อยเสีย 3 ต้นอะไรไม่รู้เสีย 4 ถ้าเราได้สตรอเบอรี่เมื่อไหร่นะคะ เราก็จะสร้างอีกแปลงหนึ่งเนาะ เนี่ย เราจะเอาที่ตรงนี้ <coughs> ที่ที่เราตรงนี้นะคะ เราจะเอาไปแปลงผักเลย ไม่ใช่แปรงฟันนะ แปลง นี่ เสร็จแล้ว อ่ะ
เมื่อวานจะไปกับแม่
ไม่ได้ไป
เอ้า
หนูไม่ไปแล้ว นี่คือทะเลนะคะ ทะเลก็จะมีนักประดาน้ำ นี่คือปลานะ เงาเงาไหม ถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ขยายสุด เมืองของเราชื่อว่าเมืองเดอะมอลล์บางกะปินะคะ <laughs> ตลกว่ะ เดอะมอลล์บางกะปิ ชื่อแบบ ถ้าจะให้เปลี่ยนชื่อบอกนะคะ ถ้าไม่ใช่ จะไม่ให้ชื่อเดอะมอลล์บางกะปิ พวกนี้นะคะ เนี่ย พวกนี้ พวกอิฐ พวกค้อน พวกอะไร เพิ่งทิ้งนะคะ มันมีประโยชน์นะคะ พอเราจะได้แบบนี้ใช่ไหม เรากด นี่ เรามีของไม่ครบ เราก็ต้องเสียเงิน แค่แบงค์เดียวก็ไม่ได้นะคะทุกคน นี่คือฟาร์มวัวนะคะ วัวมีแต่วัวตัวเมียทั้งนั้นเลย อันนี้ก็หมู่บ้านนะคะ อันนี้เล่นตอนกลางคืนแล้วก็ แต่ตลกชื่อเดอะมอลล์ มอลล์บางกะปิ บางปาง คือเดอะมอลล์บางกะปิ นี่คือรถไฟนะคะ นี่คือที่ snowman นะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว <coughs> สวยมาก เสร็จแล้วนี่ นี่ไง อันนี้เสร็จแล้วแล้วก็กดคลิกเข้าไป นี่ อันนี้มันก็จะไปส่งนะคะ ดูกันว่ามันจะไปส่งที่ไหน อ่ะ นี่บ้านเขาเลยเหรอ นี่แล้วเขา ไป น้ำตกแต่งเมือง โอ เค เราทำแบบนี้ นะ ถ้ามีอันเหลือเราก็จะวางนะคะ ไอ้ยะ ไม่สวยเลย ชื่อ บ้าไปแล้ว อันนี้เป็นที่ snowman อู้ว่ะ โอเค เสร็จละ <coughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เลิฟเลิฟก็ต้อง ไปงานวันเกิดแล้วนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ ส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมกด อะไร กดไลค์ กด แชร์ กด subscribe ให้ ใครเอ่ย ฟ้าเลิฟเลิฟเหรอ เฮ้ไม่ใช่ละ ให้เออเลิฟเลิฟนะคะเปลี่ยนช่องแล้วมันก็คือเออ love love นะคะ แต่ เอิญจะเป็นภาษาไทยและ love love จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็ชื่อง่ายมาก โอเค งั้น บ๊ายบาย ค่ะ